สวัสดีครับทุกท่านเอกกี้ ซียู ครับผม เราขึ้นหลังคากันเลยนะครับ
แข็งแรงบ่วะ
เตรียมฮะ
แข็งแรงบ่
แข็งแรงสิเมื่อวานปีนกัน
นี่ก็ กาขึ้นเลย
เฮ้ยเมื่อวานหมู่ข่อย ตีลังกากัน กุบทีบม้วนหน้าม้วนหลังลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่ ล่าสุด
บ่าวไทโซ่สวัสดีครับ
<laughs>
รอครับรอ
โชว์นะอยากโชว์นะ
ได้กินกาแฟ
เฮ้ยกาแฟเธอชงกาแฟก้าวกาแฟยัง
เลย ยังเลยป้อนชงกาแฟหน่อยนะถ้าว่า
เนี่ยพี่ปุ้ยชงให้ก็ได้นะ ปุ้ยชงกาแฟให้ น้องๆด้วย
นะ
แก้วแรกแห้งหมานลุงเบาล่ะกาแฟบ่คนน่ะ
แจ๋ว ให้ผมบ่
เอาอยู่บ่
ไม่เอาละ
บ่เอาบ่ พักบ่
ขอบคุณครับ
เอาตัวสายนี้เนาะลูกพี่เนาะ อันนี้ริงเลย
ให้เอาอีก
ค่อยดิ ลุงเบาแล้วบ่เอาเด้อ บ่
มันยิง
ปอนกาแฟ
กินทุกอย่างแหละเขาแค่ถามอ่ะ
กินทุกอย่าง
ใช่
หนูเป็นหน่วยทำลายล้าง
ใช่ เป็นหน่วยล้างผลาญ
อึ๊บ
กาแฟสามแก้วนะ
นะ
ได้ตกใจหมดเลยนึกว่าจะจัดให้สามซอง
อ่ะ
หนูตาค้างนะ
อืม อันนี้สะใจไหม โอ้มสบายใจ
สบายใจบ่ ยัง มาเก้าไอ แผ่นมาเลย ครับผม แสดงจ้อนนะเบื่อลูกพี่เพราะว่าอันปันพอดกี่สกี อะดอกบุญนะปันสนิมกี่ไปเลยอันนั้น ขี้เหลือดอกปืนมาให้ตัวนี้เปิง
ตัวได้ละตัวนี้บ่
เออชุดนี้
น็อตเลย
นัดอยู่ในถุง
มันมุงขึ้นมาเนาะ
ฮะ
ตีมุงขึ้นมา
ฮะ
ลงไปเลย เวลา
ปืนอะ
มันก็จะปิด หลุด
เสียงรถเหมือน
ในไตเลย ไม่น่ะ
แต่ไม่ใช่
เดี๋ยวตอนที่ผมไม่เนี่ย
มิน
ตัวคุณนายก็
แต่เออแต่ว่าอัน นี่ดิเอาแต่พอดเอาแต่พอดกี่
นะ
เอาครับ ก็เลยจ้าซะไหน ปล่อย
ได้ปะ
ได้
เรียนอยู่ปไหนแล้ว
หมอ ได้หรอวะ
ไป
เอิดเปลออยู่นะ
ทีนึง
หึ
ทีไหนนึง ครับ
ไม่ได้เอิดเปลอมันนะ
เยอะแล้ว
ให้ผมอยู่หัวบ่
เดี๋ยวเยอะไปเนี่ย ได้ปะ
ได้นะ
เนาะ มา สีนะเดี๋ยวยิง นะครับผมยิงยังไงไม่ให้รั่วนะ FC นะเดี๋ยวดูให้ยิงให้ดู
อ้าวไอ้ก้าวเชื่อมกี่เครื่องทำไมมันช้า
นี่ฮะตอนนี้ก็จะยิงแผ่น
นี่
เมทัลชีตแล้วเนาะทุกท่าน
ยังมาติดความซุ่มให้หน่อย
ถอดคอมพิวเตอร์นั้นเลยแล้วหน้าจอปิด เราก็ถอดเลย
ไม่เป็น
คือผมยิงไม่เคยรั่วสักทีละ
เหรอ
โอ้โหโปรตีนดำอยู่เลย
เครื่องโอ้ย
สวย
ห้ามตัว
เดี๋ยวอื่นครับ
แต่ลุงสวยแล้วได้อยู่ โบกลางก็ได้อยู่ นี่ จบ
หลักแดงกันเนาะ
ล็อกก่อน
โชว์เยี่ยว นี่ครับผมห้าม บางคนเอาคอนตีไม่ต้องเอาตีนะ
บ่ต้องตอกเลยบ่
โอ้ตอกอันตรายตอก ตัวนี่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เนาะ
นี่ลูกพี่ โอเค สวย จบ
ตอกแดงก่อน
ว่าก็ทำอะไรกันวันนี้
ตัว เป็นตัวเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้
อือฮึ
ให้ตัวแต่ผมจะเว้นหน่อย
เว้นนะ เว้นก็ได้ขยับ น้องบอล เอาหัวอะไรให้พี่หน่อย
ไอ้ก้ามาเอาหัวนี่หน่อย
ครับผม โอ้เดี๋ยว
วางแพรไว้ไหน
ครับผมนี่ดูครับ
พอยัง
หัวน็อตตัวนั้น
อุ้ยมันไม่ถึงนี่
ต่อไปก็ นี้
ตัวยาวเด้อ
อันนี้บ่
อ่า
พี่ปุ้ยเสิร์ฟกาแฟให้ทีมงานแต่เช้า
นี่ครับคือไทย
เอามาคอยถ่ายให้ก่อนมา
บอก
พี่บ่าวอยู่ด้านบนนะคะทุกคน
เอาไป
เนี่ย มาไป ไป ไปให้จบ ดูพี่บ่าวก่อนเป็นแอดมินให้ก่อนวันหนึ่ง
ใช่ปะ ใช่กี่
ใช่ จวด
เนี่ย
นัดเก่าโยนทิมเลยเด้อหัวหน้าเด้อ
ฮะ
มันสิไหลใส่เฮือนข่อย
ช้างในมาแล้ว
สวย จำ
น้ำปั๊บ
ฮะ หนาดีนะ
น้ำต้องไปดึงอะไรมากมายหรอก
เออนั่นแหละ
จบ โอเคเดี๋ยวค่อยไล่
ไล่หัวป่ะ
เลยป่ะ
ไล่แหละมันบ่ไปบ่หัวหน้า
ไปป่ะ
เอียงจังหน่อยเลย ไปจังหน่อย คุ้มหัว
ลูกค้าพามา
โอ้ พี่บ่าว ใช่หรือเปล่าน่ะ
เออ
โอ้
ช้าแล้ว
มาถึงก็ตกใจ พี่หดตดหาย พี่บ่าวขึ้นหลังคาเฉยเลย ดีแล้วบอก อาการดีขึ้นแล้วบอก
อ่ะนี่นะพี่บ่าวก็จัดการนะ
เดี๋ยวขึ้นไปสัมภาษณ์ก่อน เป็นไงพี่บ่าว
ไปดีแล้ว
สบายดีแล้วบอก
เหาะเหาะเลย
ฮะเหาะเลยเหรอ
แกไม่ได้ปีนนะแกกระโดดขึ้นนะเมื่อกี้นี่
แกกระโดดขึ้นเลย
เออ
โอ้สุดยอดเลย ไม่น่าเชื่อ FC พี่บ่าวมาถึงไม่รอไม่รอช้าเลย
แล้วป่ะ
ประหยัด
ผมบอกอยู่ว่า
อันไปกระเพื่อพี่ต้มเม็ดหัว
วินัยมาถึงเสียงดังฟังชัดมากเลย
ฮะ
ให้เจ้าอะไรไปลุยนะ
ตัวเดี๋ยวไล่
ไปเดี๋ยวเราเก็บเอา มาอีกแผ่นหนึ่งเลยป่ะ อีกแผ่นเลยป่ะ
มาโอเค
ตัวนี้เด้ปลาเนาะเอา
เดี๋ยวก็ได้
ยอดเลยพี่บ่าว
โอเคยังบ่ครบเลยเจ้า
เนี่ยอันนี้เหมือนจะต้องได้ยิงย้ำอีกนะ เหมือนมันลงไม่ถูก
ครับบ๊ายบาย
นะครับผม